โฮเย่เย่มาแล้วมาแล้ว กลับกล้องอ่ะอ๋อ double tap อาบน้ำเสร็จแล้ว หนาวหนาวหนาว เมื่อกี้แบตหมดอ่ะ ได้ผมแป๊บหนึ่ง อาบน้ำเสร็จพอดีนะจ๊ะ รวดเร็วไหมล่ะ ทำอะไรอยู่ได้ผมอยู่ มีความได้ผม มีความได้ผมมีความโป๊เปลือย มีใครเหลืออยู่บ้างเนี่ย อุ้ยอุ้ยมาเยอะมาเยอะ สวัสดีนะครับทุกท่าน ทาครีมแป๊บหนึ่งนะฮะ กำลังคิดว่าจะมาร์กหน้าดีไหมมาร์กหน้าแล้วดูน่ากลัวดีไหม มีคนซื้อมาร์กหน้ามาให้ You can ask me in English, but I'm not good at English. If I can answer, I will. Okay? เดี๋ยวใส่เสื้อบ้างนะเดี๋ยวดูโป๊เปื่อยไปหน่อย หรือว่าไม่ใส่ดีนะ วู้ ไม่ใส่ดีกว่าแหมแต่ละคน อย่าดีกว่านะฮะ เดี๋ยวจะอ้วกแตกกัน ไหนรายงานตัวซิมีชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย What's your name? What's your name? อ้าวลืมเอาเสื้อใส่นอนมาอีก How are you? I'm okay. หรือว่าถามอายุวะ I'm 22 years old. ใส่เสื้อแล้ว เดี๋ยวมาร์คสิวเซียนแป๊บนึงนะฮะ What do you mean In the back of your mind? ชอบทรงผมแบบนี้หรือว่าแบบเมื่อกี้มากกว่ากันอ่ะใครอยู่เมื่อกี้บ้าง ชอบแบบไหนมากกว่ากัน นี่ทำไมกลับมาอีกที่เหลือ7 คนแล้วเนี่ย แบบนี้หน้าเด็ก ใสๆแววๆวันแก้วตังกวา เดี๋ยวไปนอนแล้วนะครับอีกแป๊บเดียวเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไปขึ้นเครื่อง Beautiful hair, thank you. <laughs> I'm just have a shower, have a bath, take a bath, just took a bath. หัวใจที่มันขึ้นคืออะไรอะครับอธิบายหน่อยสิตรงเนี้ย เหมือนก้อนขี้หมา เกลียดพี่นิม หัวใจนี้คือคนดูหรือว่าหมายถึงเขาให้เราเหรอ อ๋อไลค์เหรอมีคนไลค์แล้วเราได้อะไรไหมถ้าเขาไลค์เรา หรือว่าแค่กดให้หัวใจขึ้นเฉยๆอ๋อก็แค่ได้ใจแล้วมันมีสะสมไหมหรือว่ามันแค่เป็นขึ้นเฉยๆ I'm not <laughs> oh I'm not gay I'm not gay. มีคนถามด้วยจ้ะคนต่างชาตินางถามว่าเป็นเกย์หรือเปล่า หรือว่าจะแกล้งนางดี เผื่อนางจะแบบมีคำถามแปลกๆมา สวัสดีน้องหนิงป่ะเนี่ยหนิง หนิงมาแล้ว มันสะสมใช่ไหมครับ ไลค์มันจะสะสมใช่ป่ะ ถ้าสะสมจะได้เข้าไปบ่อย อ๋อ popular อย่างเงี้ยเหรอ ยังไม่ได้กินยาเลยอ่ะ Why I am not gay อ๋อแล้วทำไมอ่ะต้องเป็นเกย์เหรอวะนางคืออะไรวะไม่เข้าใจนะ <laughs> อธิบายดิ But I make up your mind, what do you mean? Whoa, whoa. จริงๆก็เริ่มง่วงแล้วเนี่ย ผมยังไม่แห้งเลยแป๊บนึงนะครับ อาบน้ำเร็วปะ อาบจริงๆ เป็นคนอาบน้ำเร็ว แต่ว่าชอบอยู่ในห้องน้ำนานๆอ่ะจริงๆแล้ว I'm from Thailand. Do you know Thailand? Do you know Thailand? ไลค์ให้เยอะๆเลย แล้วคือถ้าเราไลค์เนี่ย เรามีแบบไลค์เสียไปไหม คือสมมติมันมีแบบสะของเรามันจะหายไปไหม เอาหน้ามาคืออะไรอ่ะ ใส่เสื้ออะไรไม่เข้าใจ ใส่เสื้ออะไรนะครับ พิมพ์ใหม่สิไม่อ่านไม่ทัน สะสมไว้มันจะมีบอกตรงไหนอ่ะ อ๋อตรงโปรไฟล์ขอบคุณครับ ไม่ตัวเดิมสิ เสื้อตัวใหม่ตัวเดิมอยู่ในห้องน้ำนู่นๆจ้ะ อย่ามากล่าวหากันนะ Thailand Do you know have you been in Thailand? ไหนไหนไหนขอดู ขอดูอะไร ขอดูเสื้อดูทำไมอ่ะ6,000กว่านี่คือเยอะไหม I know Turkey. I know Turkey, but I have never been there before. อ่ะเห็นหน้ามันต้องไกลอ่ะขี้เกียจถึงเมื่อย เห็นหน้าชัดๆ แคปไว้ได้นะจ๊ะ I love you. Whoa whoa. มาร้องเพลงก่อนนอนกันดีกว่าเบาๆ I you love Turkey. I love you. I love Turkey. I love everyone that love me. <laughs> What time in Turkey now? วันพฤหัสไปหา โอเคพฤหัส สัปดาห์นี้มีจัดรายการที่ขึ้นชิววันพฤหัสกับวันศุกร์8โมงถึง10โมงนะครับ ชิว89หมุนไปฟังได้ขึ้น89ไม่ไปทำไมอ่ะทำงานเหรอ พี่หนิงมาดูด้วยอ่ะพี่หนิง ไปหาเฮียออกไปหาเฮีย